สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวรรณงามแสง เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการตลาด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ กสว จัดพิธีมอบประกาศเกียรติคุณ และมอบรางวัลสถานประกอบกิจการ และรัฐวิสาหกิจต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการดีเด่น ประจำปี 2566 วันที่ 25 กันยายน 2566 เวลา 13:30 น.นายพีพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีประกาศเกียรติคุณ และมอบรางวัลสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการดีเด่น ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 และมอบโล่รางวัลให้กับสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสถานประกอบกิจการ และรัฐวิสาหกิจต้นแบบแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 27 แห่ง และสถานประกอบกิจการที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือก คณะกรรมการสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการดีเด่น ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้เป็นแนวทางในการจัดสวัสดิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตลูกจ้างจำนวน 14 แห่ง ผู้บริหารกระทรวงแรงงานที่เข้าร่วมงานประกอบด้วย นายศิรภพดวงสอดศรี นายอารีไกรนารา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายภุชงค์วรศรี นายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์ โฆษกกระทรวงแรงงาน ฝ่ายการเมือง นายบุญชอบสุธามนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ นางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และนายธานินทร์พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวรายงาน ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ซ้อมดับเพลิงขั้นต้นและอพยพหนีไฟ วันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 เวลา 9 นาฬิกา นายธานินทร์พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้ นางดาราพันธ์นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กพิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการดับเพลิงเบื้องต้น และอพยพหนีไฟให้กับบุคลากรภายในศูนย์เด็กเล็ก โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะวิทยากรสำนักงานเทศบาลตำบลบางปู โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ครูพี่เลี้ยงเจ้าหน้าที่ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการป้องกันอัคคีภัย และหลักการอพยพหนีไฟ ลดอัตราการเสี่ยงต่อการเกิดเหตุอัคคีภัย และป้องกันการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินจากอัคคีภัย ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหว การดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตชลินทร ราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์ โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดนครปฐม ขอความอนุเคราะห์เทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดำเนินการตัดแต่งกิ่งไม้ภายในศูนย์เด็กเล็ก เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดกับเด็กปฐมวัย และบุคลากรของศูนย์เด็กเล็ก พร้อมประสานผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลอ้อมใหญ่ นำเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าดำเนินการพ่นยากำจัดยุงภายในศูนย์เด็กเล็ก และบริเวณโดยรอบ เพื่อสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยของเด็กปฐมวัยและบุคลากร และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน 2566 ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ